เด็กที่กำลังเรียนอยู่หรือกำลังจะจบเลือกระหว่างจะทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำอะไรเงี้ยครับ คือผมอยากจะทำให้มันยั่งยืน
ไอ้คำว่ายั่งยืนของจีโจ้เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ คนที่ซื้อที่เป็น end user เนี่ย B2C เนี่ยเขาไม่ได้มีบ้านจำนวนมากพอที่เกิด demand ได้บ่อยๆ ซื้อชุดหนึ่ง2ชุด 3 ชุด ภายในระยะเวลากี่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี มันไม่ใช่สินค้าที่ใช้แล้วหมดไปนะเพราะเราต้องสามารถหาลูกค้าต่อเนื่องได้ตลอดเวลา
อาจจะนาน
Nutrinetics Lab รับผลิตและสร้างแบรนด์กาแฟ Functional Coffee กาแฟแห่งอนาคต สนใจโทร 099-163-5969
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่นะฮะกับแคมเปญครับถามมาอยากตอบเพื่อที่เราจะสามารถได้พูดคุยนะฮะกับคนรุ่นใหม่ในการทำธุรกิจและวันนี้ฮะจากกรุงเทพของเราเราสามารถซูมไปคุยได้ที่เชียงใหม่นะครับ น้องจีโจ้สวัสดีนะครับน้องจีโจ้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้อายุ26ครับผม
เหตุผลใดถึงติดต่อมาที่ก้องสตอรี่ครับ
พอดีผมได้ดูรายการของพี่ก้องนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมก็คือทำธุรกิจอยู่พอดีพอผมเห็นปุ๊บผมก็เลยโอเคเรามีคำถามที่อยากจะถามพี่ก้องด้วย
ครับ ขอผมถามก่อนได้ไหมเชียงใหม่ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยมีผู้คนออกมาข้างนอกอะครับจะเงียบๆหน่อยเพราะว่าข่าวตอนนี้ก็จะดังเกี่ยวกับการติดโควิดในสถานบันเทิงในเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ งั้นเรามาเริ่มคำถามของเราดีกว่าอาจารย์จีโจ้อ๋อเป็นครูมาก่อนใช่ไหมครับคุณครูจีโจ้มีคำถามอะไรครับ
ครับ มีมุมมองยังไงบ้างกับธุรกิจส่วนตัวแล้วก็งานประจำอย่างเงี้ยครับเด็กที่กำลังเรียนอยู่หรือกำลังที่จะจบเลือกระหว่างจะทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ตามความเชื่อผมเลยนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าไอ้เส้นแบ่งเนี่ยมันชักจะบางลงเรื่อยๆนะเพราะผมก็มีความเชื่อที่ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยควรมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพนั่นหมายความว่าเราเป็นพนักงานประจำก็ได้แล้วเราก็สามารถที่มีธุรกิจส่วนตัวของเราได้ในแบบที่เราชอบแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวแล้วก็ปรับปรุงตัวได้อย่างรวดเร็วนะฮะเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าอายุของในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันอาจจะสั้นลงคนณสมัยนี้มันต้องเคลื่อนตัวปรับตัวเปลี่ยนธุรกิจได้เร็วขึ้นงั้นเอาเป็นข้อดีก่อนแล้วกันเนาะเป็นพนักงานประจำอันดับแรกคือ1คือมันก็มั่นคงความเสี่ยงน้อยกว่าแล้วกันอันที่2คือเราได้เรียนรู้ระบบเราได้เรียนรู้ธุรกิจจากบริษัทที่เราไปอยู่อันที่3คือเราสามารถที่จะมี
ครับผม
network มีเพื่อนเราสามารถที่จะเก็บสะสมประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่ก่อนที่เราจะมาทำธุรกิจของเราเองส่วนธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่มันก็มีโอกาส
ใช่
แล้วมันก็ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยแต่ว่าอย่ามองที่คนสำเร็จอย่างเดียวคนที่ผิดพลาดก็มีเยอะนั่นหมายความว่าไม่มีใครบังคับให้เราทำธุรกิจแต่เราทำของเราเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้น
ครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าจะทำยังไงอะครับให้ธุรกิจของเราอย่างที่ผมทำนะครับผม เริ่มต้นสร้าง LungMahnCraft มาเนี่ยก็คือผมอยากจะทำให้ธุรกิจของผมอะครับมีความยั่งยืนคือไม่ใช่แค่ฉาบฉวยเข้ามาทำเข้ามาซื้อขายแล้วก็พอมันขายไม่ค่อยดีก็จบไปอะไรเงี้ยครับคือผมอยากจะทำให้มันยั่งยืนแรงบันดาลใจก็คืออยากจะยกระดับงานจักสานในชุมชนนะครับให้มันเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคด้วยเงี้ยครับ
ขอตบมือนะครับ เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากสำหรับคนรุ่นใหม่เลยนะฮะงั้นก็ต้องกลับมาตรงที่ว่างั้นตอนเนี้ยจีโจ้เนี่ยกับ
ครับ
LungMahnCraft เนี่ยเริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับ
เริ่มต้นมาตอนนี้ก็คือครบ1ปีแล้วครับจุดเริ่มต้นของผมในการทำลุงหมานนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วผมทำคุณครูมาก่อนนะครับผมเป็นครูแบบเอกชนแล้วเงินเดือนนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ต่อเดือนนะครับในเชียงใหม่นะครับมันก็ไม่พอในส่วนของค่าใช้จ่ายผมก็เลยไปคุยกับคุณแม่ว่า ผมมีความสนใจใน product ชิ้นนี้คุณแม่ผมก็เลยแนะนำว่าคุณแม่รู้จักกับคุณลุงคนนึงที่เขาทำงานหวายอยู่คุณแม่ก็เลยพาผมไปคุยกับคุณลุงแล้วก็เป็นโลโก้ของผมเลยครับก็คือเป็นเก้าอี้ตัวนี้ครับที่คุณลุงทำให้แต่จริงๆแล้วอะครับคุณลุงไม่ได้ชื่อหมานนะครับแต่ที่ผมสร้างคำว่า LungMahnCraft ขึ้นมาเนี่ยก็คือภาษาเหนือของเรานะครับคำว่าหมานนะครับจะแปลความหมายว่าเฮงเฮงเฮงนะครับปกติแล้วคุณลุงที่สานนะครับก็เป็นกลุ่มเนาะเป็นชุมชนครับแต่เขาจะสานก็ต่อเมื่อว่างจากการทำนาทำสวนทำไร่การคัดคุณภาพหรือการทำให้มันสวยมากๆครับมันยังไม่ค่อยสวยมากๆครับราคาก็จะขายได้ไม่ค่อยเยอะอย่างนี้ครับผมก็เลยมาปรับใหม่ให้ดูสวยขึ้นดีขึ้นให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้นนะครับก็จะส่งให้ลูกค้าโดยตรงได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลางมันก็เลยกลายเป็นว่าราคามันอาจจะไม่ได้สูงมากก็เลยราคาก็คือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ ผม โอเคอันนี้คือความสามารถทางการแข่งขันเราสามารถเจอลูกค้าของเราได้โดยไม่ได้ผ่านคนกลาง
ครับ
นั่นก็เลยทำให้เราสามารถทำราคาได้ถูกแล้วกันงั้นคำถามทำอย่างไรให้สินค้าขายได้แบบยั่งยืน
ใช่ครับ คือ ครับผม
งั้นผมต้องถามจีโจ้ก่อนว่าไอ้คำว่ายั่งยืนอ่ะของจีโจ้เนี่ย มันแปลว่าอะไรครับ
ผมมีมุมมองความคิดว่าคือถ้าผมทำในส่วนตรงนี้แบบจริงจังออกจากงานประจำจากการเป็นคุณครูก็เข้ามาทำงานไหวเต็มตัวแต่ทีเนี้ยผมมองว่าส่วนมากคนที่สานนะครับ 100% เลยก็จะเป็นคนที่อายุประมาณตั้งแต่ 40 ปลายๆจนผู้สูงอายุเนี้ยครับอนาคตนะครับผมอยากจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่เพราะว่าถ้างานตรงนี้มันเป็นงานที่สามารถผลิตได้ตลอดแล้วก็มีความต้องการของลูกค้าสูงมันก็จะทำให้การที่จากเป็นเวลาว่างจากการทำนาแต่หันมาทำตรงนี้อย่างเต็มตัวผลิตอย่างเต็มตัวได้เลยแล้วก็มีรายได้ที่เป็นประจำ
สามารถ มียอดขายอย่างต่อเนื่อง และทำให้ชุมชนของเราสามารถทำจักสานแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วสามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้
ใช่
งั้น
ใช่ครับ
คำถามก็คือว่าอยากจะให้มันยั่งยืนเนี่ยอยากให้มันไปอีกสักกี่ปีดีครับ เอาเฟสแรกก่อน
ผมมองว่าก็คือตลอดไปเลย
ไอ้คำว่าตลอดไปเนี่ยมันคงไปไม่ได้ตลอดไปสักทีเดียว งั้นสำหรับผมถ้าจะต่อไปในอนาคตแบบยั่งยืนเนี่ยธุรกิจสามารถรันไปได้ แม้ว่าเราจะไม่อยู่มีลูกค้าสามารถมีต่อเนื่อง มี recurring มีแบรนด์ที่สามารถกระจายต่อได้เรื่อยๆ แล้วระบบสามารถทำงานได้ตัวมันเอง นี่คือความหมายของยั่งยืนในแบบของผมก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะรู้ถึงอนาคตเนี่ยกลับมาที่ปัจจุบันก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถผลิตสินค้าได้เดือนละกี่ชิ้น ปีละกี่ชิ้นครับ
ถ้าต่อเดือนนะครับตอนนี้ก็คือเราจะผลิตตามออเดอร์ของลูกค้าได้มากที่สุดตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ชุดนะครับถ้าเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับเก้าอี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 ตัวโต๊ะอีก 30 ตัว
เต็มจำนวนกำลังการผลิตของชุมชนเราหรือยังครับ
เต็มพอสมควรนะครับ
ก็มี 2 ชุดข้อมูลแล้วกันนะครับ 1. กำลังการผลิตความสามารถในการผลิตอันที่ 2 คือความสามารถในการขาย
ครับ
ความสามารถในการขายมากกว่าหรือน้อยกว่าความสามารถในการผลิตครับ
ความสามารถในการขายตอนนี้จะมากกว่าความสามารถในการผลิตครับผลิตจัดส่งยังไม่ทันตามที่ลูกค้าต้องการบางรายการถ้าเราทำเสร็จแล้วครับเรามีพร้อมส่งก็จะมีการโปรโมทมีการโพสต์รูปภาพลงไปแต่บางทีมันก็จะมีออเดอร์ที่ลูกค้าแบบต้องการสินค้าแบบนี้อยากให้เรา custom ให้ผมก็ต้องเอามาลงคิวงานสานซึ่งมันก็จะต้องใช้เวลาในการจัดสานนะครับตอนนี้ชุมชนที่ทำอยู่ครับก็คือจะมีคนสานอยู่ประมาณ8คนนะครับ
ถ้าจะให้ฝากไว้สำหรับข้อ 2 นะครับ ที่จีโจ้ถามไว้ว่าทำยังไงให้มันยั่งยืนเนี่ยผมว่าจะสมดุลระหว่าง
ครับ
2 ตัวเลขแล้วกันนะครับ ความสามารถในการผลิตกับความสามารถในการขายชุมชนของเราอ่ะตอนนี้มันมีข้อจำกัดอยู่ที่ผลิตได้แค่โดยประมาณ 50-60 ตัว
ครับ
ในขณะที่กำลังการขายมันมีมากกว่า นั่นหมายความว่าเวลาที่ของแล้วมันต้องรอเนี่ยคนสมัยนี้เขาอาจจะไม่รอแล้วเขาไปหาแบรนด์ทดแทน
ครับ
ถ้า match 2ตัวเลขเนี่ยให้เขาไม่รอจนนานเกินไป หรือสามารถบริหารสต็อกได้สามารถส่งได้ทันท่วงทีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความสามารถทางการแข่งขันในอนาคตต่อไปได้ อันนี้สำคัญมากนะครับอันดับที่ 2 ก็คือว่าจริงๆแล้วหัวใจของแบรนด์นั่นหมายความว่าตอนนี้กำลังการผลิตของเราเนี่ยเรา outsource หมดเลย ไม่ทราบว่าเรามีความสามารถของเราที่โดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นในแบบระยะยาวไหมฮะที่จะสามารถทำให้ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยผลิตให้กับเรามีเทคนิคในแบบของแบรนด์ของเราเองก็เราสามารถดีไซน์แบบให้ตรงกับลูกค้าเพราะเราถือ Data ของลูกค้าอยู่ อันนี้คือสำคัญมากที่ทำให้ยั่งยืนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณตอนนี้ไอ้ความสามารถของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้นะครับที่เราบอกว่าเราขายของ
ครับ
B2C ก็คือว่าเราขายตรงสู่ผู้บริโภคด้วยช่องทางออนไลน์
ใช่ครับ
แต่ข้อจำกัดของมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าคนที่ซื้อที่เป็น
ครับ
end user เนี่ย B2C เนี่ยเขาไม่ได้มีบ้านจำนวนมากพอที่เกิด demand ได้บ่อยๆ ซื้อชุดหนึ่ง2ชุด 3 ชุด ภายในเวลากี่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี มันไม่ใช่สินค้าที่ใช้แล้วหมดไป
อาจจะนานใช่ครับ
นั่นหมายความว่ากว่าเขาจะซื้อชุดที่2เนี่ยต่อเมื่อเขามีบ้านหลังที่
ครับ
2 หรือซื้อเป็นฝากญาติหรือของเก่ามันพังการ recurring เนี่ยมันน้อยนั่นหมายความว่าเราต้องสามารถหาลูกค้าต่อเนื่องได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ อืม
แต่บางทีเนี่ยถ้าเราทำราคาได้อย่างถูกต้องเนี่ยทำต้นทุนราคาความสามารถของราคาของเราเนี่ยให้มันสามารถพอดี แล้วก็บวกค่าบางส่วนเนี่ยให้กับตัวกระจายสินค้าหรือคนที่สามารถเอาของเราไปส่งได้ขายต่อได้เนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีการขยายธุรกิจของเราได้นะครับเพราะธุรกิจเนี่ยเข้าสินค้าของเราและสินค้าเราดีราคาเราได้มีความต้องการเขาซื้อจำนวนเยอะแต่เขาจะซื้อราคาที่ถูกลงเพื่อที่เขาสามารถจะไปกระจายและขายต่อได้อันนี้ก็เป็นอาจเป็นวิธีการขยายที่น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ B2B อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ก็มองให้ถูกว่าจริงๆแล้วคนที่ซื้อของเราไปขายต่อเนี่ยอาจจะซื้อทีละ10ชุด20ชุดเพราะเขามีลูกค้าในมือเขาอยู่เช่นกันอันนี้คือวิธีการขยายธุรกิจของเราแบบยั่งยืนอีกวิธีหนึ่งนะครับมีคำถามอะไรอีกบ้างครับ
ครับ เมื่อผมต้องการทำให้มันยั่งยืนนะครับผมก็เลยอยากจะสอบถามตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ว่าพี่ก้องพอจะมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าผมอยากที่จะเป็นการขึ้นทะเบียน SME ครับจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างเป็นในส่วนของกลุ่มชุมชนนะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็เลยมองว่าผมอยากจะเอาตรงเนี้ยให้มันไปขึ้นตรงกับ
วิสาหกิจชุมชน
SME เพราะว่าข้อมูลที่ผมลอง search ดูครับก็คือทางภาครัฐหรืออะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาสนับสนุนอย่างเงี้ยครับ
วิสาหกิจชุมชนคือการรวมตัวของธุรกิจของชุมชนมารวมตัวกันเป็นนิติบุคคลเพื่อที่จะสามารถที่จะขอยื่นการสนับสนุนจากทางหน่วยงานของทางรัฐบาลได้แต่ตัวเราเองเนี่ยในฐานะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเป็น
อืม ครับ
SME เนี่ยเราก็สามารถทำบุคคลธรรมดาของเราให้เป็นนิติบุคคลเช่นเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทนั่นหมายความว่าเวลาเราเป็นบริษัทแล้วเนี่ยเราก็สามารถขอสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐได้เช่นสวทช.เช่นสภาอุตสาหกรรมอะไรต่างๆมากมายอันนี้ก็คืออยู่ในหมวด
ครับ
SME เหมือนกันสามารถขอ OTOP ได้เช่นกันอันนี้ตามความเข้าใจผมนะฮะนั่นหมายความว่าเราจดทะเบียนของเราได้เหตุผลเนี่ยมันก็คือว่า
ครับ ครับ
1 เราสามารถได้สิทธิประโยชน์ทางการสนับสนุนจากทางข้อมูลจากทางหน่วยงานเงินสนับสนุนจากธนาคารจากทางหน่วยงานของทางรัฐบาลอันนี้สามารถได้รับได้ถ้าเราเป็นอยู่ในข้อกำหนดของเขา
ถ้าถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าอย่างจดทะเบียนมันจะมีในส่วนของบุคคลแล้วก็จดทะเบียนแบบหจกบจกอย่างเงี้ยครับพี่ก้องแนะนำว่าผมเนี่ยครับควรจะทำในรูปแบบไหนดี
ตอนนี้ยอดขายประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก่อนโควิดขายได้พันบ้างหมื่นบ้างเนี่ยครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังทำงานประจำก็คือเป็นคุณครูอยู่แล้วทีนี้พอเริ่มมีโควิดได้สักระยะหนึ่งเนี่ยครับยอดขายก็เริ่มเพิ่มขึ้นก็ล่าสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ300,000กว่าบาท
และคาดว่าปี
ต่อเดือน
2564 เนี่ยครับปีนี้ของเราเนี่ยคาดว่าจะมีรายได้ปีละเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วถ้าการผลิตมันประมาณเนี้ยครับก็คือจะอยู่ที่เดือนละ300,000ไปเรื่อยๆอะครับแต่ว่าอย่างว่าก็คือการขายของอะครับมันไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ก็คือบางเดือนมันก็จะได้น้อยบางเดือนมันก็จะได้มากอะครับ
ในฐานะที่จะทำธุรกิจของเราให้ยั่งยืนก็คือว่าทำสิ่งที่มันไม่แน่นอนทำยังไงให้มันแน่นอนที่สุดแล้วกันเนาะผมว่าถ้าเป็นผมก็เปิดบริษัทดีกว่าถ้าตอนนี้ยอดขายประมาณ3.6 ล้านบวกลบในแต่ละปีผมว่าเปิดเป็นบริษัทได้นะครับ
ถ้าเปิดเป็นบริษัทเนี่ยคำถามถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของภาษีเนี่ยครับเราจดแบบไหนเราจะถึงจะทำได้ถูกต้องแล้วก็จ่ายภาษีให้ได้น้อยที่สุดเนี่ยครับ
สิ่งที่แตกต่างระหว่างบริษัทกับที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยบริษัทนะฮะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงจากที่เราเสียไปรวมถึงบางอันหักค่าใช้จ่ายตามสิ่งที่สรรพากรกำหนดนะฮะเช่นเรามีพนักงานค่าพนักงานเราหักได้เรามีต้นทุนในการไปจ้างชุมชนในการผลิตเราหักได้ค่าโฆษณาเราหักได้ค่าเช่าเราหักได้ตามจริงนะฮะในขณะที่บุคคลธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหักได้ทุก
อืม ครับ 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 ครับ
unit แบบนั้นทำได้เต็มที่ก็คือเป็นเหมาเหมาแต่ว่าถ้าเราเป็นบริษัทเนี่ยเราสามารถหักได้ทุก item และเราเสียภาษีเฉพาะกำไรจากธุรกิจที่เราประกอบกิจการได้อาจจะต้องมีเสียภาษี VAT ในแต่ละเดือนก็คือว่าถ้าเป็น
อืมครับ
VAT เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปขายบริษัทใหญ่ๆได้เราไปฝากห้างเขาขายได้มีความน่าเชื่อถือของบริษัทเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ซื้อมาแล้วล็อตใหญ่ๆเนี่ยที่จีโจ้จะได้ของเดิมที่ผ่านมาอาจจะขายคนธรรมดาที่เป็นบ้านแต่ถ้าได้บริษัทเนี่ยถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยเขาซื้อล็อตใหญ่เขาอยากจะซื้อกับบริษัทด้วยกันเวลาเขามาซื้อของที่เราเขาอยากจะเอาที่เขาซื้อชุดเครื่องหวายของเราไปเนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายของเขาเหมือนกันนั่นหมายความว่าเรารับเป็นรายได้ของเรามาเรามีค่าใช้จ่ายเราก็มาหักจากค่าใช้จ่ายของเราเช่นกันพอมันไปทอดๆแบบนี้ระบบมันก็จะหมุนเวียนเงินไปในทั่วประเทศเป็นการเสียภาษีที่ถูกต้อง
ครับ ครับ อืมครับ อืม
แล้วก็น้อยที่สุดครับ
ครับ สุดท้ายก็คือพี่ก้องอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่กำลังเริ่มที่จะเข้ามาทำธุรกิจเลือกที่อยากจะทำธุรกิจ
ก็ฝากยังน้องจีโจ้นะฮะแล้วก็คนรุ่นใหม่ทุกๆคนในการทำธุรกิจฮะก็ขอเป็นกำลังใจฮะตอนนี้การทำธุรกิจทุกๆคนสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากเท่ากับสมัยก่อนทุกๆคนสามารถจะทำหลายธุรกิจได้พร้อมๆกันสำคัญที่สุดก็คือว่าในเมื่อเราทำได้คนอื่นก็ทำได้เช่นกันสิ่งที่เราจะทำได้และคนอื่นทำไม่ได้ก็คือว่าเราต้องแสวงหาความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอสั่งสมความรู้ตลอดเวลาเราใช้เทคโนโลยีมาปรับปรุงในธุรกิจของเราแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้นักธุรกิจนะฮะทั่วประเทศของประเทศของเรานะฮะและคนรุ่นใหม่ทุกๆคนด้วยขอให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณพี่ก้องมากครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องจีโจ้นะฮะและนี่ก็คือนะฮะแคมเปญนะฮะถามมาอยากตอบนะฮะตอนนี้เราสามารถตอบทุกคำถามพูดคุยกับทุกๆคนเหนือสุดใต้สุดหรือที่ไหนของประเทศไทยนะฮะขอให้ถามมาพวกเราก้องสตอรี่พร้อมที่จะตอบฮะเราหวังว่าคำตอบนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจแก่คนรุ่นใหม่ทุกๆคนฮะ
และพอได้คุยกับพี่ก้องครับก็ได้รับคำตอบนะครับที่ดีและมีประโยชน์มากเลยครับและผมก็จะนำมาปรับใช้กับธุรกิจของผมต้องขอขอบคุณทางพี่ก้องแล้วก็ทีมงานทุกคนให้โอกาสธุรกิจเล็กๆของผมและก็ได้ให้คำตอบดีๆในการพัฒนาธุรกิจให้ไปข้างหน้าผมดีใจมากครับที่รายการนะครับได้สร้างคอนเทนต์ดีๆให้กับคนที่มีฝันได้เข้ามาพูดคุยและสอบถามกับพี่ก้องและที่สำคัญนะครับก็คือรายการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับดีมากๆเลยขอบคุณมากครับ